สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับท่านว่า เหรียญแบบนี้ปีพศนี้ราคาจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับท่าน อาจารย์ผมทักมา หาผมบอกว่าซื้อให้หน่อยครับเพราะแกก็ซื้อทางของแกอยู่แล้วครับท่านแต่ผมยังบอกชื่ออาจารย์ผมไม่ได้นะครับ เพราะอาจารย์ผมว่าห้ามไว้ก่อน มันจะมั่วซั่วกันเขาว่าอย่างนี้ครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆแล้วจะเข้าใจเลยครับว่าเหรียญแบบนี้ลักษณะนี้จะเป็นแบบไหน ก่อนที่ผมจะบอกราคาครับแล้วก็บอกพศผมขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูลักษณะของเหรียญหน่อยครับเพราะเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างครับผมรีบเกินไปครับทีแรกว่าจะล้างก่อนก็จะมา ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูแต่ไปไปมาไม่ใช่ครับอาจารย์ผมรีบเกินไปครับเขาต้องการครับ เพราะว่าลูกค้าของเขาพูดง่ายๆก็คือ ลูกค้าที่เอากับเขาประจำเขาต้องการครับท่านเยอะด้วยครับ เขาจะรับซื้อประมาณห้าร้อยเหรียญด้วยซ้ำครับ แต่ว่าเขาจะเอาครั้งละห้าสิบเหรียญเหมือนเดิมนั่นนะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านถ้ามีเตรียมตัวไว้เลยนะครับ นี่ครับ ลักษณะของเหรียญเป็นลักษณะแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยนี่ครับ เห็นไหม ขอบเก้าเหลี่ยมครับมุมท้ายมุมผมนี่ครับลักษณะแบบเก้าเหลี่ยมนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับ แล้วมาดู ตัวหนังสือครับเนี่ย เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังก็คือรัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านสิครับว่าใสสวยงามขนาดไหนจริงอยู่ยังไม่ได้ทำการล้างแต่ก็เห็นชัดเจนนะครับเนี่ยนี่ครับ ก็มีรอยขูดรอยเขียนขีดเขียนธรรมดาครับเพราะเป็น เหรียญที่ผ่านการใช้มายับเยินอยู่นะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ แล้วมาดูขอบเฟืองครับเนี่ย ขอบเฟืองครับนิกเกิลผสมทองแดงครับก็สวยงามขนาดไหนครับท่านดูสิครับโอเคมากนะครับนี่แบบนี้ครับ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยโอ้โห แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ย ด้านหลังนะครับ นี่ครับชัดเจนขึ้นมาแล้ว นี่ครับประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่าน สองห้าสามสองนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัด เบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับส่วนด้านล่างสุดคือ ห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ นี่ครับ ส่วนกระเบื้องก็โอเคมากครับเนี่ยเห็น ชัดเจนอยู่นะครับ นี่ครับชัดเจนอยู่นะครับแบบนี้ครับรอยขีดแบบนี้ครับแล้วก็ ขีดขึ้นไปข้างบนนี่ครับ กระเบื้องก็เอาใช้ได้ครับเหรียญแบบนี้ สมบูรณ์แบบครับท่าน ราคานั่นเลยครับ อาจารย์บอกให้ผมรับซื้อให้เขานะครับไม่ใช่ผมรับซื้อนะครับผมไม่มีเงินแล้ว ที่รับซื้ออยู่ทุกวันนี้ก็เพราะให้อาจารย์นั่นแหละครับท่าน ผมรับซื้อไปรับซื้อมาหมดเงินไป ห้าหกหมื่นเกลี้ยงจึกเลยครับแล้วพอเก็บไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ กะว่าจะเอาไปให้อาจารย์นั่นแหละแต่ยังไม่ค่อยมีเวลาครับทำงานอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับห้าสิบเหรียญครับเนี่ยอาจารย์ผงผม ให้ สองพันห้าครับห้าสิบเหรียญสองพันห้า ถ้าหนึ่งร้อยเหรียญก็ห้าพันเหมือนเดิมนะครับท่าน สองพันห้าครับ ห้าสิบเหรียญ ตกเหรียญละเท่าไหร่ครับท่าน ถ้า ห้าถ้าร้อยเหรียญก็ห้าพันบาทครับท่าน ร้อยเหรียญห้าพันบาทตกเหรียญละเท่าไหร่ครับคิดดูเองแล้วกันครับท่านพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านคงจะเข้าใจครับ นี่ครับเหรียญนี้ครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้นะครับท่าน สองพันห้าร้อย บาท สำหรับห้าสิบเหรียญครับท่าน แต่ว่าหนึ่งร้อยเหรียญ ห้าพัน บาทครับท่านท่านพอหาได้ไหมเอาแค่ห้าร้อยเหรียญเองนะครับเยอะกว่านั้นคงไม่ไหว อาจารย์ผมบอกว่าเอาแค่ห้าร้อยเหรียญเท่านั้นเองครับเยอะกว่านั้นท่านคงไม่ไหวครับท่านบอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องการแค่นั้นครับต้องการแค่ห้าร้อยเหรียญนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมีอย่าลืมนะครับ ติดต่อผมมาที่ตัวพอพานหกตัวครับพอพอพอ เว้นวรรคแล้วก็พอพอพอครับท่าน ตัวพอพาน ข้างหน้าสามตัวแล้วตัวพอพานข้างหลังสามตัวนั่นแหละคือ Facebook ผม แพงเสนานามคนจิตเหลี่ยมนะครับ